ขับรถบนทางด่วนและทางหลวงพิเศษถึงแม้ใช้ความเร็วสูงได้แต่อย่าประมาทนะครับ ใช่แล้วครับ วันนี้ผมก็เลยมีข้อแนะนำในการขับรถบนทางด่วนและทางหลวงพิเศษมาฝากกันครับ อย่างแรกควรวางแผนและศึกษาเส้นทางโดยเฉพาะจุดขึ้นลง จุดเข้าออกและทางเบี่ยง ไม่ขับรถด้วยความเร็วสูง โดยเฉพาะจุดเข้าออก เส้นทางเบี่ยง และทางแยกรูปตัว วาย เพราะเป็นจุดเสี่ยงที่มักเกิดอุบัติเหตุนะครับ ไม่ชะลอความเร็วหรือหยุดรถในระยะกระชั้นชิดครับ และควรให้ความสนใจเครื่องหมายจราจร ป้ายจำกัดความเร็ว ป้ายบอกทางเข้าออกด้วยนะครับ ที่สำคัญนะครับ ห้ามจอดรถที่ข้างทางเด็ดขาดนะครับ ถ้าจะเป็นจริงๆ ให้จอดรถที่จุดพักรถ หรือจุดจอดรถฉุกเฉินดีกว่าครับ สนับสนุนโดยกองทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองกรมทางหลวง